โรงเรียนสฤษดิเดช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต1โรงเรียนสฤษดิเดชมีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ 1 โรงเรียน 3 หลักสูตร ในแต่ละระดับชั้นประกอบด้วย หลักสูตรทั่วไปจำนวน 7 ห้องเรียน หลักสูตร English Program จำนวน 4 ห้องเรียน และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์จำนวน 2 ห้องเรียน รวมระดับชั้นละ 13 ห้องเรียน ส่งผลให้โรงเรียนสามารถยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างโดดเด่น เป็นที่ยอมรับมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มสาระการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ โรงเรียนยังเพิ่มช่องทางเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการเข้าร่วมโครงการสำคัญทางการศึกษากับต้นสังกัด และหน่วยงานทางวิชาการในหลาย ๆ โครงการ โรงเรียนสฤษดิเดชได้สมัครเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษาในปีการศึกษา 2564 เพื่อมุ่งพัฒนาสมรรถนะของนักเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ผ่านกระบวนการของหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบโดยในปีการศึกษา 2565 ได้เริ่มจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/9 จำนวน 1 ห้องเรียน และต่อมาในปีการศึกษา 2566 ได้เริ่มจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/9 และ 5/9 จำนวน 2 ห้องเรียน และปีการศึกษา 2567 ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์พลังสิบให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/9 5/9 และ 6/9 รวมจำนวน 3 ห้องเรียนจนถึงปัจจุบัน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบโรงเรียนสฤษดิเดชได้ขับเคลื่อนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบตามบทบาทและหน้าที่ดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษาและดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางโครงการ 2. จัดทำแผนการดำเนินงานของโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษาโดยกำหนดรูปแบบการนำกิจกรรมไปใช้ในโรงเรียน ร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย ให้สอดคล้องและเป็นไปตามหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบ 3. จัดอบรมโรงเรียนเครือข่ายวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษาตามแผนการดำเนินงานที่วางไว้ 4. กำกับ นิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเครือข่ายวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษา 5. ประชุมร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษา 6. สรุปผลและจัดทำรายงานการดำเนินงานประจำปีของโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบ ห้องปฏิบัติการใช้จัดการเรียนการสอนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ โรงเรียนสฤษดิเดชมีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ 3 ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ 3 ห้องเรียน ปัจจุบันโรงเรียนสฤษดิเดชในฐานะโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบได้สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษาจำนวน 10 โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 จำนวน 7 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านแก้ว โรงเรียนบ้านวังอีอัน โรงเรียนอนุบาลบ้านหนองคล้า โรงเรียนบ้านช่องกระพัด โรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินอุทัย โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี โรงเรียนวัดหนองคัน ใจพิทยาคาร และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 จำนวน 3 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านมะขาม สาครมะขามราช โรงเรียนบ้านบ่อเวน โรงเรียนวัดทับไทร โรงเรียนสฤษดิเดชได้มีการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์พลังสิบในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ดังต่อไปนี้ การจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เน้นฝึกทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตลอดจนพัฒนาสมรรถนะเฉพาะของผู้ที่มีความสนใจพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี และมีเจตคติที่ดีต่อคณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น กิจกรรม STEM กิจกรรมที่เน้นด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ในสถานการณ์ใหม่ และสถานการณ์ชีวิตจริงได้ โดยจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบสืบเสาะ ให้นักเรียนฝึกนำความรู้ ทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ไปใช้ในการเรียนรู้และแก้ปัญหา ผ่านการออกแบบขั้นตอน ลงมือปฏิบัติ และวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของข้อมูลภายใต้เงื่อนไขต่างๆ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาสมรรถนะการจัดการตนเอง การคิดขั้นสูง การสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีม ส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ สามารถระบุปัญหา และสามารถลงมือปฏิบัติเพื่อหาคำตอบด้วยตนเองได้ สามารถสรุปและอธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี จากกิจกรรมได้ ประยุกต์ใช้ความรู้จากกิจกรรมเพื่ออธิบายหลักทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่เกี่ยวข้องกับตนเอง นำไปใช้ในสถานการณ์จริงได้
ยกมือ จารุพิษ น้ำขุ่นก็คือเจลขุ่นใช่ไหมคะเจลไม่ใส รู้หรือเปล่าว่าเกิดจากสาเหตุอะไรคะ เกิดจากอะไรคะ ดอกไม้ที่เป็นยังไง มีฟองอากาศดอกไม้ที่ไม่แห้งนะคะ เราต้องเอาดอกไม้ไปตากให้แห้งสนิทนะคะ
การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบสืบเสาะให้กับนักเรียน ฝึกนำความรู้ ทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่มีความซับซ้อน ลุ่มลึก หลากหลาย ไปใช้ในการเรียนรู้ และแก้ปัญหาผ่านการออกแบบขั้นตอน ลงมือปฏิบัติ และวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของข้อมูลภายใต้เงื่อนไขต่างๆ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาสมรรถนะการจัดการตนเอง การคิดขั้นสูง การสื่อสาร และการรวมพลังทำงานเป็นทีม ส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้สามารถระบุปัญหา วิเคราะห์หาความสัมพันธ์ กำหนดแนวทางเพื่อหาคำตอบด้วยตนเองได้ แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ บนพื้นฐานของข้อมูลที่เชื่อถือ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะ อธิบายและสรุปสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี จากกิจกรรมได้ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้จากกิจกรรม เพื่ออธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่เกี่ยวข้องกับตนเอง นำไปใช้ในสถานการณ์จริงได้ การจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยเน้นการศึกษา ขั้นตอน และวิธีการทำโครงงาน ประยุกต์ใช้ความรู้ ทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ในการทำโครงงาน โดยการตั้งคำถาม การระบุประเด็นการศึกษา หรือปัญหาการออกแบบการศึกษาค้นคว้า การวางแผน การเก็บข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การอภิปราย ผลการศึกษา การนำเสนอผลการศึกษา รวมทั้งการแสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยจัดประสบการณ์ให้นักเรียนนำความรู้ ทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ไปใช้ในการศึกษาประเด็นที่สนใจ หรือแก้ปัญหาที่สอดคล้องกับบริบทในชีวิตจริง ผ่านการทำโครงงานบูรณาการ